Energy Check ครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ ชาวมังกรก็มาดูกันว่าเช็คพลังงานเนี่ยจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับ Energy Check ของคุณจะเป็นอย่างไร คุณจะอยู่ในลัคนาหรืออยู่ในราศีก็ได้ครับ ดูได้หมดเลย แล้วก็ ผมอ่านไพ่เป็น general reading เนาะเป็นภาพรวมไม่ได้เป็นดวงส่วนบุคคลเนาะดังนั้นมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ อยากให้คุณยอมรับแล้วก็รับแต่สิ่งที่ดีๆ พลังงานดีๆไปแล้วกันนะครับ ผมทำขึ้นมาเพื่อ เป็นการ guideline แนวทางนะครับ ก็ ลองมาดูกัน ชาวราศีมังกร Energy Check ของคุณครับจักรวาลอยากจะบอกอะไร ไพ่ใบนี้ Polarity ครับ Integrate your shadow side. There can be no light without dark. Understand the law of polarity. กฎของความเป็นขั้วนั่นเอง มันมีด้านบวก มันมีด้านลบ มันมีขั้วบวก มันมีขั้วลบเนาะ มันเป็นธรรมดานะครับ ดังนั้นคุณอาจจะต้องเข้าใจครับในการแบบ เข้าใจความมืดความสว่าง เข้าใจด้านพลังงานลบ พลังงานบวก เข้าใจว่าคุณมีจังหวะเวลาที่พลังงานของคุณลด พลังงานของคุณสูงอะไรแบบนี้ They can no light without dark อะนั่นแสดงว่าชาวมังกรครับ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาก็ตาม หรืออยู่ในกระบวนการของการเปลี่ยนแปลง เรียนรู้พัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน คุณกำลังวางตัวตน ที่มันเป็นอีโก้ที่มันเป็นพลังงานลบต่างๆเนี่ยออกไปเนาะ แต่คุณต้องเข้าใจว่า ความเป็นขั้วมันมีอยู่ มันคือความสมดุลนั่นเอง ดังนั้นผมรู้สึกว่า Energy Check สำหรับชาวราศีมังกรคือคุณจะปรับชีวิตของคุณให้ balance ให้สมดุลได้อย่างไร balance ในที่นี้ทั้งในเชิงการทำงาน การใช้ชีวิต ทั้งในเชิงของการ เก็บเงิน การใช้เงิน คุณจะ balance ยังไงในมุมมองต่างๆ เหล่านี้ บางคนเก็บเงินอย่างเดียวเลย ไม่ได้ใช้เงิน บางคนใช้อย่างเดียวเลย ไม่เก็บเงิน ดังนั้นผมมองว่าคือการหาสมดุลนะครับ สิ่งที่เป็น message เลยนะครับ คือ กฎของความเป็นขั้วเนี่ยมันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติในจักรวาลนะครับ ดังนั้นเมื่อชีวิตของคุณสมดุล คุณสามารถที่จะหา balance ในชีวิตของตัวเองได้ในทุกๆด้านนะชีวิตของคุณจะ flow ขึ้น จะเบาขึ้น จะสบายขึ้นอะไรแบบนี้ครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่า Energy Check สำหรับชาวมังกรจักรวาลอยากจะบอกอะไร นี่เลย Nine of Coins การใช้เงินการเก็บเงินสำหรับผมผมมองว่าคุณมีเงินอยู่แล้วแหละ ชาวมังกรคุณเป็นพลังงานของธาตุดินเนาะธาตุดินคือความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นบางคนน่ะ เก็บเงินอย่างเดียวหรือออมเงินคือผมต้องบอกว่าการเก็บเงินคือสิ่งที่ดีนะการออมเงินเป็นสิ่งที่ดีแต่คุณต้องเข้าใจว่าคุณต้องเอาเงินนะครับให้มันไปต่อยอดให้ได้คือไม่ใช่คุณเก็บอย่างเดียวคือในทางจิตวิญญาณหรือในภายในของเราเมื่อเราเก็บเงินมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเก็บเงินเพื่ออนาคตหรืออะไรก็ตามคุณเก็บได้แต่ ลึกๆแล้วอ่ะมันเป็นความกลัวหรือเปล่าคุณกลัวว่าจะไม่มีเงินคุณกลัวว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรหรือนู่นนี่นั่นคือคุณตกอยู่ในการเป็นเหยื่อนั่นเองนะครับเหยื่อของโลกนี้เนาะ ดังนั้นจิตวิญญาณของคุณก็อาจจะกำลังบอกกับคุณนะครับว่า คุณมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วจักรวาลมีสิ่งดีๆมีความสมดุลให้อยู่แล้วถ้าคุณดูเนาะว่าจักรวาลมีอะไรโลกมีอะไรอะครับมีน้ำมีทะเลมีน้ำตกมีป่าที่อุดมสมบูรณ์แต่มนุษย์ไปทำลายเองดังนั้นเรานี่แหละครับคือตัวทำลายความ balance หรือความสมดุลของโลกของจักรวาลนั่นเอง ผมมองว่าสิ่งที่จักรวาลกำลังจะบอกคุณ Nine of Coins เลยคือคุณมี ความอุดมสมบูรณ์หรือเวลาที่คุณจ่ายเงินออกไปเพื่อตัวเองซื้อของหรืออะไรก็ตามเวลาที่ คุณจ่ายออกไปอ่ะคุณรู้สึกอย่างไรคุณรู้สึก ไม่กล้าจ่ายให้ตัวเองหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องมาหามาปรับดูปรับที่อะไรปรับที่จิตของคุณปรับที่ความรู้สึกของคุณให้มันเป็นความรู้สึกว่าฉันสามารถจ่ายได้อะไรที่มัน จำเป็นต้องจ่ายคุณก็ต้องจ่ายครับคุณจะมาแบบ มากลัวว่าจะไม่มีเงินหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นไม่ได้เนี่ยครับ ผมมองว่านะเมื่อคุณ balance ได้ ชาวมังกรครับคุณจะมีกระแสการเงินหรือ cash flow ของคุณเนี่ยที่ดีมากๆเลย เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมหน่อย King of Wands ไพ่ Energy ชาวมังกรขอดูหน่อยนะครับ Energy Check Professional Assistant ครับ โอเคแหละถ้าคุณเหมือนคุณกำลังเรียนรู้ทางการเงินอะเหมือนคุณอาจจะกำลังแบบเฮ้ยฉันจะไปลงทุนอะไรดีหรือ จะบริหารจัดการการเงินอย่างไรดีหรือจะขายที่หรือจะขายคอนโดหรืออะไรต่างๆในงานในธุรกิจหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ผมต้องบอกว่าสิ่งที่พลังงานขึ้นมาคือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆเลย คุณอยากจะมีเงินลงทุนหรืออะไรก็ตามไปหาผู้ที่เชี่ยวชาญหรือไปศึกษาเรียนรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จหรือมั่งคั่งร่ำรวยจริงๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมมองว่า สำหรับชาวมังกรนะครับสิ่งที่จักรวาลกำลังบอกกับคุณเลยครับเมื่อคุณเชื่อใจตัวเองนะครับเชื่อใจในศักยภาพบางอย่างของตัวคุณเนี่ยคุณสามารถที่จะ up level หรือ up รายได้ของคุณขึ้นมา ด้วยความที่ตัวคุณมีทรัพยากรที่ล้ำค่าอยู่แล้ว คือองค์ความรู้ในตัวคุณ คุณอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านด้านหนึ่งหรือในงานที่คุณทำอยู่ก็ได้ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ไปเป็นรายได้หรือ เป็นเม็ดเงินนะครับที่กลับเข้ามาหาคุณ ผมมองว่าสิ่งที่จักรวาลกำลังบอกหรือ Energy Check สำหรับชาวมังกรเนี่ยคือ คุณต้องการความประสบความสำเร็จในอาชีพในหน้าที่การงานหรือการเติบโตในการเรียนหรืออะไรบางอย่างของคุณแน่นอน ดังนั้นอ่ะ ในเส้นทางตรงนี้คุณอาจจะต้องหา balance ของตัวเองให้ได้ หรือ law of polarity เนาะกฎของความสมดุลกฎของความเป็นขั้ว นั่นเองนะครับ คุณจะจัดการกับ ความเป็นขั้วตรงนี้ได้อย่างไร มันมีเงินเข้ามา มันมีเงินออกไป มันมีเงินต้องลงทุน บางคนอาจจะเป็นแบบเจ้าของกิจการต้องลงทุน บางคนเงินที่จะไปลงทุนน่ะ คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเงินมันจะกลับเข้ามาไหม ฉันจะขาดทุนไหม คือคุณอาจจะกังวลหรือคิดเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยแบบ ลงทุนเราคิดไปก่อนอะคือด้วยความที่แบบสัญชาตญาณของความกลัวของเราเนาะ เราคิดไปก่อนว่าเฮ้ยมันต้องขาดทุนมันจะได้ไหมโน่นนี่นั่น ในกฎแรงดึงดูดเมื่อคุณคิดไปก่อนเรียบร้อยนั่นแสดงว่าคือคุณกำหนดอนาคตของตัวคุณเองแล้วนะครับ ดังนั้นเรากำหนดอนาคตได้จากจิตปัจจุบันของเรานั่นเอง ขอดูเพิ่มเติมหน่อย Energy Check สำหรับชาวมังกร จักรวาลอยากจะบอกอะไร ความแข็งแกร่ง ผมมองว่าชาวมังกรเนี่ย มันเหมือนมีความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นในเส้นทางของคุณนะ หรือมันอาจจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นมา ในสิ่งที่คุณกำลังทำในงานที่คุณกำลังทำหรือหลังจากนี้เนี่ยเมื่อคุณสมดุลชีวิตของตัวคุณเองได้ คุณต้องไปหาว่าคุณจะต้องสมดุลหรือ balance ชีวิตของคุณในด้านไหน บางทีเราไขว่คว้าความสำเร็จ ทางโลกอะเรามุ่งวัตถุเราอยากได้วัตถุด้วยความมังกรอะด้วยความธาตุดินอะฉันต้องประสบความสำเร็จฉันต้องเขาเรียกว่าใช้ หรูอยู่สบายอะอะไรแบบนั้นคุณอยากจะแบบ สบายอะไรแบบนี้คือ คุณติดการใช้ของแพงคุณติดการใช้แบบเงินหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นแต่ คุณมีความแบบ มีความกลัวหรือบางคนแบบอาจจะใช้เงินอย่างเดียวไม่ลงทุนไม่เก็บไม่ให้เงินมันต่อเงิน ไปให้มันขยายอะไรแบบเนี้ยดังนั้นผมมองว่าคือการหาสมดุลให้เจอแล้วก็ความแข็งแกร่งรากฐานที่มั่นคงผมมองว่าชีวิตของคุณจะมั่นคงนะ Energy Check ใน พลังงานตรงเนี้ยมันคือความมั่นคงดังนั้นคุณจะวางรากฐานความมั่นคงของคุณได้อย่างไรคุณก็อาจจะต้องวางแผน เนาะวางแผนแบบทั้งเงินทั้งงานวางแผนธุรกิจวางแผนการลงทุนในตัวคุณเองด้วยการวางแผนการเรียนอะไรแบบเนี้ยนะครับ กังวลใจครับเนี่ยบางคนอาจจะเป็นการกังวลใจ เรื่องแบบบางคนอาจจะเป็นแบบ ธุรกิจของตัวเองบางคนอาจจะเป็นแบบ ฉันจะไปเติบโตใน จะปรับตำแหน่งดีไหมหรือได้รับโอกาสบางอย่างมาจะทำได้ไหมหรือคุณบางคนอ่ะขอจะกับจักรวาลขอให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแต่ จักรวาลอ่ะเมื่อคุณขอคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นคุณจะต้องมาพร้อมกับการเสียสละบางอย่างเสียสละบางอย่างเช่น เธอพร้อมที่จะออกจากงานที่เธอไม่ได้ชอบแล้วหรือยัง เธอพร้อมที่จะออก จากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีแล้วหรือยังอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นเนี่ย anxiety มาคือความกังวลใจผมเชื่อว่าชาวมังกรถึงแม้ว่าคุณจะ ศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูดหรืออะไรก็ตามแต่ลึกๆนิดนึงอ่ะคุณมีความกังวลอยู่ นะครับดังนั้นจักรวาลบอกว่าเชื่อใจเชื่อใจใครเชื่อใจตัวคุณนั่นแหละครับ แล้วก็ไพ่อภิรมย์มาคีย์สำคัญเลยคืออภิรมย์ความสุขพลังงานบวก พลังงานบวกในตัวคุณนะครับพลังงานของความรู้สึกดีๆรู้สึกดีใน ทุกๆอย่างให้ได้มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมในทุกๆด้านให้ได้แล้วก็ clarity คือความใจบุญ ผมมองว่า มังกรอ่ะคุณทุกคนอ่ะ เงินไม่ได้ขาดอยู่แล้วคุณไม่ได้ขาดเงินเลยเผลอๆมีเงินเก็บเยอะด้วยซ้ำมีที่ นะครับคุณมีที่ของตัวเองแต่นั่นแหละมันมีความกังวลมา บ้างเนาะก็ ต้องบอกว่านะครับคุณจะไม่ขาดแคลนผมพูดแบบนี้แล้วกันคุณจะไม่ขาดแคลนกระแสการเงินกระแสการเงินจะเข้ามาคุณแบบ เรื่อยๆตามธุรกิจตามงานที่คุณมีหรือตามช่องทางแหล่งรายได้ของคุณยิ่งคุณมีแหล่งช่องทาง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คุณก็จะมีเงินเข้ามาเยอะดังนั้นเนี่ย professional assistant คือเก่งคุณต้องเก่ง เก่งอะไรเก่งเป็นที่หนึ่งในด้านที่คุณทำนะครับหรือแข่งกับตัวเองพัฒนาตัวเองเยอะๆนะครับแล้วก็สมดุลในที่นี้คือ คุณพัฒนาจิตวิญญาณด้วยข้างในของคุณจิตวิญญาณของคุณเป็นพลังงานเนาะคุณจะไป ทางโลกมุ่งสู่วัตถุ การเงินร่ำรวยแบบเป็นทุกข์ไม่ได้อะครับคือคุณต้องมีจิตใจที่เป็นความอุดมสมบูรณ์เฮ้ยฉันมีเหลือเฟือจักรวาลมีเหลือเฟือฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งที่ดีอะไรแบบเนี้ยคุณต้องแบบ balance มันทั้งสองด้านหรือ mindset ทางการเงินลึกๆของคุณ mindset ทางการเงินเป็นแบบไหนคุณก็ต้องกลับไปปรับดูนะครับเมื่อคุณปรับได้แล้วเนี่ยจักรวาลก็ confirm กับคุณเลยครับว่าคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยหรือจะมีกระแสการเงินหรือ cash flow เนี่ยที่ดีขึ้นสำหรับบางคนอาจจะเป็นโอกาสการเติบโตนะครับโอกาสเข้ามาหรือ เงินตำแหน่งเงินปันผลหรืออะไรแบบนี้ขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ The universe always surprise me with gift เนี่ยแหละ จักรวาลมอบให้คุณของขวัญ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ผมเชื่อว่าจะเป็นสิ่งล้ำค่า บางคนอาจจะเป็นการได้เงิน มาเนาะเงินดิจิตอลอะไรแบบนี้ หรือบางคนอาจจะเป็นแบบ ขายที่ได้มีปันผลหรืออะไรต่างๆเหล่านั้น หรืออีกอย่างหนึ่งเลย ผลจากการที่คุณเป็นคนจิตใจดี เป็นคนจิตใจเมตตาเนี่ย มันทำให้คุณจะได้รับของขวัญเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าคุณเจอแบบเงินอะไรเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละคือการยืนยันกับจักรวาลว่า คุณจะไม่ได้ขาดแคลนเงินนะครับชาวมังกร อะไรที่กังวลใจไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะ ถ้าไม่ใช่แบบในการอ่านไพ่นี้ คุณค่อยๆปรับที่ตัวคุณเนาะ ลองกลับเข้าไปดูว่ามันเกิดจากอะไร ต้นเหตุแห่งทุกข์มันมาจากตัวเราทั้งหมดนั่นแหละครับ ก็อยู่ใน vibration หรือพลังงานของความสุข แต่มันไม่จำเป็นว่าเฮ้ยเมื่อฉันอยู่ในพลังงานลบแล้วฉันแบบ จะไม่ได้สิ่งที่ไม่ดีไม่ใช่แบบนั้น เมื่อคุณอยู่ในพลังงานลบ คุณแค่รับรู้ว่ามันเกิดพลังงานลบเกิดจากอะไร คุณแค่หาคำตอบไล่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 คุณจะเจอว่า มันเกิดจากตัวเรา หรือมันเกิดจากใคร หรือมันเกิดจากสถานการณ์ไหน แล้วเราจะปล่อยวางมันได้ไหมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยต้องบอกว่าชาวมังกรเนี่ยผม มองว่า อาจจะมีโอกาสทิศทางทางการเงิน หรือความสำเร็จในอาชีพ การเติบโตในอาชีพอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาหาคุณแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ ขอบคุณครับ